สวัสดีค่ะพบกับดิฉันนะคะเซกินิตยานิวงศาค่ะ วันนี้นะคะ รายการทรัพย์มือสองบอกต่อ พามาชมบ้านนะคะ ในซอย Hua Hin เจ็ดสิบ ค่ะ โครงการนี้นะคะ มีระยะห่างจากทะเลแล้วก็ในส่วนของโต้รุ่งเนี่ยประมาณ ห้า กิโลเมตรค่ะ การเดินทางสะดวกมากนะคะ ขับออกไปก็จะเป็นถนนใหญ่แล้วค่ะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะ จะเป็นทำเลเชิงหุบเขาค่ะ วิวเขาก็คือจะล้อมรอบเลยนะคะ แล้วก็โครงการนี้นะคะ เป็นบ้านที่สร้างเสร็จเกือบหมดแล้วค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ เป็นหลังที่ลูกค้าเนี่ยสนใจที่จะขายมือสองนะคะ ในราคา เจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านบาทค่ะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ภายในบ้านนะคะ รวมถึงนี่ที่เห็นทั้งหมดนี่เลยนะคะ แต่ว่าในส่วนนี้รายละเอียดแคปชั่นของ detail บ้านเดี๋ยวให้ขึ้นข้อมูลไว้ให้นะคะ ว่ามีเนื้อที่เท่าไหร่แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะคะ แต่ภายในบ้านเป็นแบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำครัวจะมีทั้งครัวไทยแล้วก็ครัวยุโรปค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าชมในตัวบ้านพาชมรอบๆบ้านก่อนนะคะ เริ่มจากบริเวณนี้ก็คือเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ประมาณ สี่คูณแปด เมตรนะคะ ไซส์ตรงนี้แล้วก็มีเฉลียงด้านหน้าบ้านค่ะ ซึ่งเชื่อมกันนะคะ พื้นที่ตรงนี้ทั้งนอนอาบแดดแล้วก็เป็นบาร์บีคิวปาร์ตี้ตรงบริเวณนี้ได้เลยนะคะ ด้านหน้าสุดเลยก็คือจะเป็นพื้นที่จอดรถยนต์ สองคันอย่างสบายเลยนะคะ ตรงบริเวณนี้ ซึ่งเป็น พื้นที่ที่ เทปูนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เคยเป็นหญ้าแหละ แต่ตอนนี้ก็คือปูในส่วนของทรายล้างไว้แล้วนะคะ ล้างตัวบริเวณนี้ได้สบายเลยนะคะ รวมถึงพื้นที่ตรงนี้ก็คือใช้พื้นที่ layout ได้อย่างเต็มที่เลย ถ้าคุณผู้ชมอยากเพิ่มพื้นที่ในเป็นลานซักล้างนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ แล้วก็เชื่อมมาเลยคือบริเวณหลังบ้านตรงนี้ ซึ่งตรงส่วนสองห้องเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของห้องปั๊มแล้วก็ในส่วนของห้องขออนุญาตเปิดนิดนึงนะคะ นี่ห้องเก็บของไปในตัวได้ด้วยนะคะ ลอนดี้ค่ะ ตรงนี้ ตากผ้าที่หลังบ้านได้เลยค่ะ ซึ่งพื้นที่บริเวณหลังบ้านนะคะ ก็เทในส่วนของ ทรายล้างไว้รอบตัวบ้านเลยค่ะ ระบบน้ำของที่นี่ก็จะเป็นแบบ boiler หม้อต้มน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของในบ้านกันต่อเลยดีกว่าค่ะ มาต่อในส่วนของตัวบ้านกันเลยนะคะ ก่อนจะเข้าสู่พื้นที่ของบริเวณห้องนอนด้านซ้ายมือนะคะ เราเข้าสู่พื้นที่ living area ก่อนนะคะ ตรงบริเวณนี้เนี่ยก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวแบบหกที่นั่งอย่างสบายเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถวางเซตทีวีตรงนี้ได้อีกหนึ่งเซตนะคะ มีงานบิวให้ตั้งแต่ floor to ceiling เลยนะคะ โอ้งานบิวสวยงามมาก ตรงนี้ก็จะเป็นครัว ยุโรปที่มีไอซ์แลนด์แล้วก็โต๊ะนั่งทานข้าวตรงนี้นะคะสองท่านได้สบายเลย พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นครัวแบบ ครัวยุโรป เตาไฟฟ้าสี่หัวเตา ตัวนี้นะคะเป็น oven ไมโครเวฟค่ะ แล้วก็ตรงนี้ซิงค์ล้างจานแบบสองหลุม ตู้เย็นขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะสองหน้าบานใส่ได้สบายนะคะก่อนที่เราจะพาชมมุมครัวตรงบริเวณนู้น เรามาดูพื้นที่เชื่อมที่เขาต่อเติมแล้วนะคะ ก็คือตรงนี้ที่เป็นพื้นที่ส่วนของครัวไทยค่ะ ถ้าทำครัวจริงจังก็บริเวณนี้เลยนะคะ มีเคาน์เตอร์ มี dishwasher ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ยังมีซิงค์ล้างจานแล้วก็ โห เตาแก๊ส หนักจริงจังไปเลยค่ะ ต้มผัดแกงทอดตรงบริเวณนี้นะคะ จริงจังแบบเต็มที่ได้เลยนะคะ มุมนี้ค่ะจะเป็นมุมในส่วนของโซฟารับแขกนะคะ มุม hang out มุมปาร์ตี้ มุมพบปะเพื่อนฝูงตรงบริเวณนี้ ที่ให้โซฟา L shape ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ทีวีด้านหน้าเป็นทีวีขนาดใหญ่งาน build floor to ceiling เลยค่ะ โอเค ไปต่อในส่วนของมุมส่วนของห้องนอนกันต่อเลยดีกว่าค่ะ โซนด้านนี้นะคะจะเป็นพื้นที่เชื่อมมาเลยนะคะ เป็นสำหรับ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ห้องนอนแต่ละห้องคืองานบิวเต็มเลยนะคะ สอง ห้องนอนนี้ใช้ห้องน้ำบริเวณตรงกลาง แล้วก็ห้อง master เดี๋ยวพาชมค่ะ ห้องนี้ก่อนเลย โห เตียง หก ฟุตอย่างสบายเลยนะคะ นอนกลิ้งเกือกไปได้เลย <laughs> พื้นที่นะคะใหญ่มากแล้วก็งาน built in floor to ceiling นะคะ พื้นที่ลิ้นชักเก็บของด้านหน้า ตรงนี้เป็นช่องหน้าต่างสู่วิวด้านนอกนะคะ ตรงนี้ก็บิวชั้นวางด้านบนให้ มุมนี้ตู้เสื้อผ้าแถมกระจกเต็มๆเลย มีเซฟด้วย นี่นะคะงานตู้เสื้อผ้า ใหญ่มาก มีพื้นที่มีชั้นวางของนะคะ แล้วก็มีตู้เก็บของอีก ส่วนด้านหน้าก็เป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้งไว้เรียบร้อยนะคะ โทนสีนี้จะเป็นทาสีน้ำตาลเลยค่ะ ประตูก็เป็นประตูไม้จริงนะคะ ตรงนี้โอเค มาต่ออีกห้องหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งเหมือนห้องเมื่อสักครู่เลยนะคะ ห้องนี้ก็มีงานบิวด้านบนไว้เรียบร้อยแล้ว เตียง หก ฟุต เรียกว่าทั้งสองห้องเตียง หก ฟุตหมดเลย ห้อง master ก็ หก ฟุตค่ะ สามห้องเลยละกันค่ะ <laughs> โต๊ะหัวเตียงวางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นที่ตรงด้านนี้ ด้านหน้าก็จะมีพื้นที่บิวสำหรับวางทีวีนะคะ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ด้วยนะคะ ลิ้นชักเก็บของด้านบนด้านล่าง กระจกส่องเต็มตัวนะคะ แล้วก็ตู้เหมือนเมื่อกี้นะคะที่พาชม ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของสองห้องเมื่อสักครู่ที่ใช้นะคะ ว้าว shower ก็แบบเป็น shower อย่างนี้เลย พื้นที่กว้างขวางใหญ่มาก ห้องน้ำนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอ่างล้างมืออ่างล้างหน้า ห้องสุดท้ายจะเป็นห้องของเจ้าบ้านแล้วค่ะ นั่นก็คือห้อง master bedroom ค่ะ เริ่มตั้งแต่งานเข้ามาพื้นที่ห้องกว้างมากนะคะ แล้วก็มีบิวตู้เสื้อผ้าเนี่ยตลอดในส่วนของห้องน้ำเลยนะคะ แล้วเราก็เข้าสู่ห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างมืออ่างขอโทษโถสุขภัณฑ์นะคะ ของ American Standard ซิงค์ล้างล้างหน้านะคะ อ่างล้างหน้าให้มาหนึ่งหลุมเป็นของ American Standard เหมือนกัน แล้วก็พื้นที่ตรงบริเวณนี้ค่ะ จัดมาอย่างเต็มที่มากใหญ่มากนะคะ ไปต่อมุมนู้นเลยดีกว่า นั่นก็คือมุมเตียงนอนของเจ้าบ้านนะคะ มีมุมโต๊ะเครื่องแป้งตรงนู้นไว้ให้ เตียงไซส์หกฟุตขนาดใหญ่ งานบิ้วหัวเตียงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ด้านหน้าสำหรับวางทีวีค่ะตรงบริเวณนี้ หรือท่านใดนะคะ ไม่อยากวางทีวีตรงนี้ก็เป็นมุมสู่สระว่ายน้ำที่เห็นได้ชัดเจนจากด้านนอกด้วยค่ะ อยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะลมโฟลเลยค่ะ อากาศและบรรยากาศดีมากค่ะ เดี๋ยวสรุปรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอสรุปรายละเอียดของบ้านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ รายละเอียดเรื่องเนื้อที่และพื้นที่ใช้สอยเดี๋ยวขึ้นแคปชั่นให้ดูค่ะ แบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดภายในบ้านนะคะ ประตูทางเข้าเนี่ยจะเป็น automatic gate นะคะ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้าเก้า ล้านบาท ค่าใช้จ่ายวันโอน ห้าสิบ ห้าสิบ ค่ะ ท่านใดสนใจนัดเยี่ยมชมเลยนะคะ เพราะว่า location นี้อยู่ ห้า กิโลจากทะเลแล้วก็ตลาดโต้รุ่งค่ะ ทำเลถือว่าใจกลางเมืองเลยค่ะ